ทุกคนเบิ่งนี่หิมะตกตั้งแต่ยามเหิง <laughs> เบิ่งดูค่ะทุกคน ข่อยบ่ฮู้เมียว่าหิมะตกเมื่อคืนนี้นะคะ Good morgon.
Vallar. Fyra timmar. Ska man skriva fyra timmar valv eller? Ja, det gör det. Ja, men det gör det.
Och äta lite. Jesper, jag äta.
Ja. Hej då.
Hej då. สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับข่อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ ทุกคนเป็นยังไงคะสำบายดีกันหรือเปล่า บ้านเฮาน่ะอากาศคงสิร้อนคักนะคะช่วงนี้ เพราะว่าอาจะเข้าหน้าสงกรานต์แล้วนะคะ อ่าเมื่อวานนี้ข่อยก็บ่ได้ลงคลิปนะคะกะอ่าเพื่อนคนฟิลิปปินส์นะมาเล่นนำนะคะ ตอนที่อ่าข่อยเลิกงานแล้วแกก็อ่าพาลูกมาเล่นนำข่อยนะคะ แล้วก็มาคุยกันเรื่องทำใบขับขี่นี่แหละค่ะ แกก็กำลังเริ่มที่จะทำใบขับขี่อ่าก็เรียนหนังสือเรียน เอส เอฟ นำกันนะคะ แกน่ะมีแรงบันดาลใจจากข่อยนะคะ แกเห็นข่อยอ่าเว้าภาษาสวีเดนก็บ่เก่ง แล้วก็อ่าได้ใบขับขี่ภายในเวลา สี่ห้า เดือน แกก็เลยอ่าตัดสินใจเริ่มต้นไปอ่าเรียนใบขับขี่นะคะ ก็คงจะเป็นวันจันทร์นะคะ แกก็จะไปอ่าสมัครเรียนโรงเรียนอ่าทำใบขับขี่นะคะ อ่าตอนแรกที่ข่อยอ่าตั้งใจที่จะเฮ็ดใบขับขี่นะก็ ข่อยก็มีเหตุผลหลายอย่างนะคะ อย่างแรกที่อ่าอยากทำนั่น เพราะว่าตอนนั้นข่อยกับพ่อใหญ่ฝรั่งดังโมน่ะยังอยู่นำกันอยู่นะคะอ่าเลาน่ะสายตาบ่ดีเพราะว่าเลามีตาข้างเดียวนะคะเลาพาข่อยอ่าตกถนนหลายเทื่อนะคะทุกคน อ่าตอนที่ข่อยไปเก็บบลูเบอร์รี่นะคะ อ่าเพราะว่าบางครั้งนะก็ฝนตกฝนลงจั่งซี้นะคะอ่าเลาก็บ่เห็นหุ่งนะคะข่อยก็เลยตัดสินใจไปสมัครเข้าโรงเรียนนะคะ แล้วก็ อ่าพอดีมาเลิกกันกับเลาก็เลยเฮ็ดให้ข้อยอ่าจะต้องมีใบขับขี่ให้ได้นะคะ เพราะว่าการไปไสมาไสในประเทศสวีเดนถ้าเราบ่มีสามีเป็นอ่าผู้พาเราไปแล้ว มันก็เป็นเรื่องยากมากนะคะที่เราอาจะเดินทางไปหั้นไปนี่โดยที่บ่มีใบขับขี่โดยที่บ่มีรถยนต์ส่วนตัวนะคะ นั่นล่ะค่ะเฮ็ดให้ข้อยอ่าตั้งใจอย่างแน่วแน่เลยที่อ่าพิชิตใบขับขี่มาครองนะคะทุกคน แล้วเพื่อนสาวข้อยก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ ก็ได้เลิกกับอ่าแฟนคนสวีเดนคือกันนะคะ แต่ว่าลูกสาวเพิ่งจะอายุห้าขวบนะคะ แต่แฟนเก่าแกน่ะก็อยู่ในเมืองที่ข้อยอยู่นี่แหละค่ะ แต่แกก็ย้ายเข้าไปอยู่ในเมืองอ่าเพราะว่าแกน่ะทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะอ่าเป็นกุ๊กนะคะทุกคน ตอนนี้นะเพื่อนที่สนิทกันอ่าตอนเรียน เอส เอฟ น่ะก็มีใบขับขี่ทุกคนแล้วล่ะค่ะเหลือแต่แกคนเดียวนะคะที่ยังบ่มีแกก็เลยอ่าบอกว่าแกจะต้องทำให้ได้นะคะ <laughs> ค่ะมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะที่เขียนอ่าเข้ามาถามข้อยเกี่ยวกับการทำใบขับขี่นี่แหละค่ะ เขียนมาทางอ่าเพจมาดามบ้านนอกทาง Facebook นะคะอ่า เอฟ ซี ท่านนี้นะถามว่าอ่าการทำใบขับขี่นี่อ่าเคยไปเบิ่งช่องอื่นที่เขาเว้าเรื่องการทำใบใบขับขี่แล้วมีการใช้จ่ายเกี่ยวกับอ่าถ้าเรามีรถมีลาแล้วอ่ามันแพงคักติอ่าบางคนก็คือบ่อยากเฮ็ดใบขับขี่ว่าซั่นค่ะทุกคน อันนี้นะสำหรับข้อยคนที่ว่าแพงน่ะก็คือคนที่อ่าอาจจะบ่มีรายได้หลายนะคะ อาจจะอ่าทำงานเดือนหนึ่งอาจจะบ่อ่าถึงหมื่นหมื่นโครนนะคะ หรือเดือนหนึ่งน่ะอาจจะบ่พอใช้จ่ายอ่าเรื่องการอ่าเสียค่าภาษีหรือเสียอ่าค่าอ่าประกันรถจั่งซี้นะคะทุกคนอ่าสำหรับข้อยนะคะข้อยน่ะคิดว่าถ้าเราบ่พร้อมเรื่องเงินน่ะก็บ่สมควรที่จะเฮ็ดใบขับขี่นะคะเพราะหยังเพราะว่าการทำใบขับขี่สำหรับข้อยน่ะมันเบิดหลายนะคะข้อยก็เลยคิดว่าอ่าคนที่อ่าบ่อยากเฮ็ดใบขับขี่นั่นก็คือคนที่บ่มีเงินแล้วก็บ่มีความพร้อมนะคะทุกคน เพราะเรามันเป็นการลงทุนนะคะการทำใบขับขี่สำหรับข้อยข้อยถือว่าเบิดหลายมากเลยนะคะ แต่มันจำเป็นสำหรับข้อยนะคะ เพราะว่าข้อยอยู่คนเดียวข้อยบ่มีสามีคอยรับคอยส่งคือเก่านะคะอ่าถึงแม้ว่าข้อยกับพ่อใหญ่ฝรั่งยังเป็นเพื่อนกันยังไปมาหาสู่กันหรือเลายังช่วยเหลือข้อยก็จริงอยู่แต่ว่าบางครั้งข้อยก็อยากมีอิสระในการไปการมาด้วยตัวข้อยเองนะคะสำหรับอ่าคนที่บอกว่าอ่าการทำใบขับขี่บ่จำเป็นสำหรับเพิ่นนั่นก็คือเพิ่นมีสามีที่อ่ พร้อมที่จะบริการคือไปหันไปนี่นำกันตลอดได้จั่งซี้นะคะ เพิ่นก็เลยบ่จำเป็นจะต้องมีนะคะ ตอนที่ข้อยอยู่กับพ่อใหญ่ฝรั่งตอนแรกข้อยก็บ่เคยคิดว่าจะทำใบขับขี่ดอกค่ะ แต่มีเหตุการณ์ที่เฮ็ดให้ข้อยน่ะอยากได้ใบขับขี่ก็คือตอนนั้นเลาน่ะขับรถตกคลองนะคะทุกคน แต่ว่าโชคดีนะคะที่คลองบ่สูง ข้อยก็เลยตัดสินใจอยากทำใบขับขี่นะคะ นั่นล่ะค่ะก็คือจุดเริ่มต้นที่ข้อยต้องการทำใบขับขี่เพื่อที่จะไปหันไปนี่ขับรถด้วยตัวเองนะคะ ค่าใช้จ่ายหลังจากที่เราซื้อรถหรือมีรถแล้วก็มีใบขับขี่นั่นก็คือค่าใช้จ่ายการเสียภาษีของรถนี่แหละค่ะ แล้วก็การตรวจสภาพรถนะคะต่อปี แต่ว่ารถของข้อยนะเป็นรถเก่านะคะ อายุสามสิบปีข้อยเลยบ่ได้เสียภาษีนะคะ แต่ว่าค่าตรวจสภาพรถนั่นก็สองปีตรวจเทื่อหนึ่งนะคะตรวจสภาพรถนะก็ประมาณครั้งละห้าร้อย สี่ร้อยกว่านี่แหละค่ะต่อครั้ง แล้วก็ประกันรถก็อยู่ที่สามร้อยนะคะข้อยก็ถือว่ามันบ่มากมายอิหยังนะคะทุกคน แต่ข้อยซื้ออย่างอื่นน่ะก็เบิดเยอะนะคะแต่ละเดือนน่ะข้อยใช้จ่ายเงินนอกจากส่งบ้านนอกจากเก็บแล้วนะข้อยก็มีเงินส่วนหนึ่งที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนนะคะที่เอามาไว้ถ้าซื้อของขวัญซื้อหยังให้เพื่อนร่วมงานหรือให้คนที่ข้อยรู้จักจั่งซี้นะคะ เป็นวันเกิดวันสำคัญนะคะ ถ้าเดือนใดบ่มีวันเกิดของเพื่อนเงินส่วนนั้นนะข้อยก็จะยังคงเหลือนะคะ แล้วข้อยก็คิดว่าแต่ละเดือนนะข้อยก็จะหักไว้อีกประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอาไว้เกี่ยวกับการซ่อมแซมของรถหรือเป็นการเสียค่าประกันรถจั่งซี้นะคะทุกคน เพราะว่าการใช้จ่ายแต่ละอย่างนะถ้าเราบ่วางแผนไว้มันก็จะบานปลายนะคะ ข้อยก็จะวางแผนไว้เป็นสเต็ปสเต็ปนะคะพอหลังจากที่ข้อยมีรถแล้วก็มีใบขับขี่นั่นก็คือค่าใช้จ่ายของข้อยก็เพิ่มขึ้นนะคะ ก็คือค่าประกันรถนะคะทุกคน แต่มันก็เฮ็ดให้เราสะดวกสบายนะคะ ไปไสมาไสบ่ต้องอ่าได้อ่ายากคนอื่นนะคะ อยากไปก็ไปบ่อยากไปก็อยู่นะคะทุกคน ข้อยก็เลยคิดว่าการที่อ่ามีใบขับขี่อยู่เมืองนอกนะมันสะดวกมากนะคะ แค่เราเจียดเงินอ่าจากห้าเปอร์เซ็นต์ของเงินเดือนนะคะอ่าเก็บไว้เพื่อที่จะบำรุงซ่อมอ่าซ่อมแซมรถเรานะคะ แล้วก็เป็นค่าอ่ ตรวจสภาพรถเป็นค่า เสียประกันนะคะข่อยว่ามันบ่มากมายมันบ่หนักเลยนะคะสำหรับข่อยแต่ว่าคนอื่นน่ะเขาอาจที่จะ เงินเขาอาจจะบ่พอใช้พอเก็บนะคะเขาก็เลยคิดว่าการมีรถน่ะเป็นเรื่อง เปลืองค่าใช้จ่ายอิหยังซี้นะคะแต่สำหรับข่อยข่อยก็จะวางแผนนะคะว่าเราจะต้องมีเงิน ส่วนหนึ่งไว้สำหรับซ่อมแซมไว้สำหรับเกี่ยวกับรถลาของเรานะคะ ค่ะทุกคนคะมื้อนี้ข่อยก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะมาทักทาย Fc เพราะความคิดฮอดนะคะค่ะก่อนสิจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนนะคะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย